สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับไก่นะจ๊ะ ตามกระแสค่ะ ดูสิ ดูก็รู้เลยว่าไก่เป็นคนจีน ทำไมอะคะ ดูดิ มีเหล่าเต็งจ้า คนจีนมีเหล่าเต็ง เหล่าเต็งก็คือสองชั้น ชั้นที่สองของคนจีนนะคะ อือหือ คือแบบบางอย่างเราก็อยากจะมีใช่ไหมเราก็ต้องเสริมขึ้นมาอย่างเช่นตาสองชั้น ไม่ได้ต้องการนะคะ มีขึ้นมาเองค่ะ อืม บะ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 โอ้แม่เจ้า ดูดิ อือหือ อืม ไม่ไหวนะ เพลียจ้ะ แม่ขอร้อง เป็นน้องซ่านะจ๊ะ อ่ะ จะไปดูมุมปกติ มุมปกติของเรา ก็ไม่รู้สินะ มุมนี้แล้วก็ถ่ายปกติ โอเคนะ ก็พอถ่ายมุมข้างล่างก็จะสองชั้น คางเราดูแบบไม่มีชั้นนะคะ แต่พอถ่ายมามีสองชั้น ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากดูอยากจะรู้ว่าคางตัวเองเป็นยังไงก็ลองไปส่องดูนะจ๊ะ โอเค ตามกระแสแล้วเนาะ โอเค บ๊ายบาย ดูดีๆนะจ๊ะ มุมธรรมดานะคะ อืม มุมนี้ อ่ะ มุมนี้ อ่ะ มุมนี้ อืม มุมนี้ โอเค บ๊ายบาย แล้วก็ยังไงก็ถ้ามีอะไรตามกระแสเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย